สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่การ์ดจอเริ่มราคาลงนะครับ หลายๆท่านก็เริ่มจะประกอบคอมกันในช่วงนี้ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านที่เพิ่งประกอบคอมเป็นครั้งแรกเหมือนผมเองผมเพิ่งประกอบคอมเองเหมือนกันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อยากให้เช็คเลยคือโหลด CPU Z เข้ามาก่อนครับ แรมนะครับ ทีนี้ผมต้องพูดเรื่องแรมด้วย บางคนอาจจะ get แล้วว่า อ๋อ ผมจะพูดเรื่องอะไร แต่ว่าเผื่อมือใหม่ไม่เข้าใจนะครับ แรมในที่นี้เราใช้เป็นแรม bus 3,200 นะครับ ทีนี้มาดูที่ CPU Z นะครับ ไปที่ตรง Memory นะฮะสังเกตอะไรไหมฮะ Mem Control Frequency เนี่ย อยู่แค่ 1064 ครับ 1064 คืออะไร ถ้าเกิดว่าเราใช้แรม bus 3,200 ตัวเลขตรงนี้ควรจะเป็นเลขหาร 2 ของ 3,200 ก็คือ 1,600 ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันอยู่ที่ 1064 แปลว่าอะไร แปลว่ามันวิ่งที่ 2,133 นะครับ นะฮะ 2,133 ทีนี้บางคนบอก เอ้ย ไออาจจะเป็นที่เมนบอร์ดหรือเปล่า อ่ะ เมนบอร์ด บางคนบอกว่าเป็นที่เมนบอร์ด ตัวนี้ H610 รองรับถึง 3,200 นะครับ ไม่ได้ติด ไม่ได้คอขวดที่เมนบอร์ดนะครับ ตรงนี้ถามว่าแก้ยังไงนะครับ บางคนที่เป็นคอมเนี่ยจะรู้แล้วว่า อ๋อ ต้องเปิด XMP ใช่ไหม ทีนี้ตัว H610 เนี่ย บอร์ด H610 เนี่ย มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นตรงๆเนี่ยผมโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ถ้าเป็นเมนบอร์ดยี่ห้ออื่นผมเชื่อว่าน่าจะง่ายอยู่แหละนะครับ เพราะว่าน่าจะเปิด XMP กันได้ไม่ยาก แต่นี้ผมจะโชว์ให้ดูไอ H610 เนี่ยต้องทำไง เนี่ยฮะ เข้ามาที่หน้า BIOS ครับ เข้ามาที่หน้า BIOS แล้วไปที่ตรงนี้ครับOC นะฮะ Memory นะฮะ สังเกตนะครับ ผมลองหาวิธีหลายรอบแล้ว มันไม่มี XMP ให้เปิดนะครับในตอนแรกนะ เพราะว่าผมก็เจอปัญหาเหมือนกัน เพราะงั้นผมสังเกตตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ Profile ฮะเนี่ย Memory Profile Memory Frequency ซึ่งในตอนแรกเนี่ย เห็นไหม2133 อย่างที่ผมบอกเลย ซึ่งตอนนี้มันจะยังปรับไม่ได้นะครับ ถามว่าเราจะปรับเนี่ย ปรับยังไงฮะเนี่ยฮะ ไปที่ default ครับ default profile แล้วไปที่ custom profile ครับ ทีนี้ตรงนี้เราจะเลือกได้แล้ว อ่ะ เราก็เลือกเป็นอันที่เราใส่มาคือ 3,200 เพราะว่าเครื่องนี้เป็นแรม bus 3,200 นะครับ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องมาใช้ความเร็วต่ำกว่าใช่ไหมล่ะ อ่ะ กด F10 ครับ กด 10 Enter ฮะ แล้วก็รอเครื่องมันบูตขึ้นมาใหม่ครับ อาจจะช้ากว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าเราเปลี่ยนความเร็วไอเนี้ยมันใหม่ เครื่องมันจะต้องเมนบอร์ดมันต้องมีระบบของมันหน่อย มาแล้วครับบูตกลับขึ้นมาแล้ว ไปที่ CPU Z เหมือนเดิมฮะ แล้วไปดูว่าตอนนี้ความไอ้นั่นอะความเร็วเมมของเราเนี่ยมันขึ้นมาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะไปที่เหมือนเดิม memory เนี่ยฮะ1,596 ก็คือ1,100 1,600นั่นแหละครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย XMP เนี่ย bus 3,200 มันจะวิ่งที่ตรงนี้ครับไอตอนแรกของเรามันไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะนะครับเนี่ยจริงๆมันควรจะมาอยู่ที่เนี่ย XMP 3,200นะครับนะก็ตอนนี้ความเร็วก็กลับมาที่ปกติแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องที่มือใหม่น่าจะลืมๆกันเพราะผมเองก็ลืม ผมประกอบคอมเครื่องนี้มา 3 วัน ผมไม่รู้เลยนะว่ามันต้องเปิดตรงนี้นะครับ ก็คือใช้แรม 2133 มาตลอดนั่นเองนะฮะ